สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมเดือนนี้เดือนมีนาคมนะครับผมวันนี้ตรงกับวันศุกร์นะครับผม ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับวันศุกร์ที่ 7 2025 นะครับผมขอให้ทุกท่านมีความสุขทุกท่านนะครับผม มาเข้าเรื่องเข้าราวฟุตบอล แมตช์ FIFA Day หรือ ช่วง FIFA Day เนี่ย ทุกชาติจะมีการแข่งขันคัดเลือกต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลโลก ของบ้านเราก็กลุ่มเรานะครับบ้านเราก็ฟุตบอลคัดรอบคัดเลือกฟุตบอลเอเชียนคัพ AFC 2027 นะครับที่จะไป ร่วมฟาดแข่งกันอยู่ที่ประเทศซาอุดิอาระเบียในพ.ศ. 2027 หรือปีหน้านะครับปีเกาะไม่ใช่ปีหน้า ปีถัดไปนู้นอีก2ปีว่างั้นนะครับ ดังนั้น ต้องผ่านการคัดเลือกก่อน จริงมี 18 ทีมนะครับที่ AFC ให้เข้ารอบไปเรียบร้อยแล้วคือในกลุ่มของฟุตบอลโลกนะที่คัดฟุตบอลโลกรอบ 18 ทีมสุดท้ายทีมเหล่านั้นนะเขาได้เข้ารอบไปเรียบร้อยแล้วก็จะหาอีก 6 ทีมนะครับให้ครบ 24 ทีมนะครับ เพื่อให้ครบตามโควต้าที่วางไว้นะครับเรามาดูนะครับ จะเอาอีก 6 ทีมดังต่อไปนี้จากสายดังต่อไปนี้นะครับ เอาแชมป์กลุ่มเท่านั้นนะครับจาก 6 สายนะครับกลุ่มแรกนะครับมีติมอร์นะครับ ทุกสายนี่จะเริ่มฟาดแข้งในเดือนมีนาคมนี่นะครับกลางเดือนมีนาปลายเดือนมีนาคมในวันที่ 25นะครับเป็นต้นไปนะครับ21ถึง25 เป็นต้นไปอาจจะ ไล่กันไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวแอดมินจะมีโปรแกรมให้ด้วยในสไลด์ที่2เดี๋ยวตอนนี้ดูกลุ่มของสายนี้ก่อนนะครับ กลุ่ม A นะครับติมอร์เลสเต้นะครับอันดับที่196ของโลกนะครับร่วมสายกับทาจิกิสถาน104ของโลกฟิลิปปินส์149ของโลกแล้วก็มาลดีฟ162ของโลกนะครับเอาหนึ่งเดียวเท่านั้นนะครับเอาแชมป์กลุ่มเข้ารอบนะครับที่2ลงไปตกรอบทุกกรณีนะครับ กลุ่ม B ประกอบด้วยเยเมนนะครับ158ของโลกเลบานอน112ของโลกบรูไน184ของโลกแล้วก็ภูฏาน182ของโลกนะครับ กลุ่ม C ประกอบด้วยบังกลาเทศครับ185ของโลก สิงคโปร์นะครับ161ของโลกอินเดียนะครับ127ของโลกและฮ่องกงครับ156ของโลกนะครับนี่คือกลุ่ม C ไปดูกลุ่ม D ครับกลุ่มทีมช้างศึกเราอยู่กลุ่มนี้ครับ ประกอบด้วยเติร์กเมนิสถานนะครับ143ของโลกไทยแลนด์นะครับ97ของโลกแล้วก็จีนไทเปหรือไต้หวันนะครับ165ของโลกแล้วก็ศรีลังกาครับ200ของโลกนะครับ ดูว่ากลุ่มเรา ก็ถือว่าสูสีครับสูสีเอาแชมป์กลุ่มนะครับเข้าไปนะครับกลุ่ม E ประกอบด้วยซีเรียนะครับ95ของโลกปากีสถาน198ของโลก <coughs> พม่า167ของโลกแล้วก็อัฟกานิสถาน155ของโลกนะครับ นี่คือกลุ่ม E นะครับกลุ่มสุดท้ายคือกลุ่ม F นะครับประกอบด้วยเนปาลนะครับ175ของโลก เวียดนาม116ของโลก มาเลเซีย132ของโลกแล้วก็สปป.ลาว186ของโลกนะครับโอ้เวียดนามนี่เบาหวิวเลยนะครับ ก็พอวัดพอเวียงนะครับก็ คือ AFC เนี่ย จริงก็คัดเลือกนั่นแหละฮะก็ แหมก็18ทีมก็เข้ารอบไปเรียบร้อยแล้วทีมที่ถ้านึกภาพตามไปด้วยก่อนนะครับทีมที่คัดเลือกรอบฟุตบอลโลกรอบ18ทีมสุดท้ายนะได้เข้ารอบไปเรียบร้อยแล้วก็ เอาอีก6ชาตินะครับเนี่ยฮะเอาแชมป์กลุ่มทั้ง6สายไปนะครับเอาแชมป์กลุ่มเท่านั้นครับส่วนที่2ลงไปนี่ตกรอบทุกกรณีนะครับ โปรแกรมของทีมชาติไทยเราไปดูนิดหนึ่งครับที่สไลด์ที่2นะครับตามมาครับตามมา ครับนี่คือตาราง ในทัวร์นาเมนต์นี้ของทีมชาติไทยแล้วนะครับ เราไล่เรียงตั้งแต่แมตช์แรกจนถึงพ.ศ. 2026 เลยนะครับ 25 มีนาคมตรงกับวันอังคารนะครับ ที่ราชมังคลานี่แหละฮะ ทีมชาติไทยเราจะพบกับศรีลังกานะครับนี่คือแมตช์แรกนะครับ แมตช์ที่2ก็ต้องไปที่เดือนมิถุนายนนะครับ เวลานี้ก็คือ 19.30 นะครับแมตช์แรกส่วนแมตช์ที่2นี่ว่ากันอีกทีครับมันเขาเรียกว่าอะไรระยะเวลาในการ ทิ้งทวนกันเนี่ยช่องว่างมันห่างมากเลยครับก็ เดี๋ยวจะทยอยลงให้นะครับวันอังคารที่ 10 มิถุนายนนะครับทีมชาติไทยเรายกพลพรรคไปพบกับเติร์กเมนิสถานนะครับไปเยือนนะครับ แมตช์ที่3นะครับทีมชาติไทยเราไปพบกับ จีนไทเปหรือไต้หวันนะครับตรงกับวันที่9ตุลาคม 2025 นะครับ แล้วก็ เราต้องเปิดบ้านต้อนรับนะครับในแมตช์ที่3ขออภัยพูดผิด เปิดบ้านต้อนรับเปิดราชมังคลาต้อนรับจีนไทเปหรือไต้หวันนะครับแล้วก็จะกลับไปเยือนไต้หวันใน วันที่14ตุลาคมนะครับนะช่วงนั้น FIFA Day พอดีครับ ในวันที่ตรงกับวันอังคารนะครับ14ตุลาคมนะครับแล้วก็ พบกับศรีลังกาไปเยือนศรีลังกาในวันที่18พฤศจิกายนนะครับตรงกับวันอังคารเช่นกันนะครับ แล้วก็มาปิดท้ายที่ราชมังคลาก็ต้อนรับการมาเยือนของเติร์กเมนิสถานนะถึงตรงนั้นเราก็จะรู้ว่าเราเข้ารอบหรือไม่นะครับเอาแค่ ทีมเดียวนะครับคะแนนสูงสุดเข้ารอบ6ทีมสุดท้ายเข้าไปร่วมกับฟาดแข้งในรอบ 24 ทีมสุดท้ายในพ.ศ. 2027 ที่ประเทศซาอุดิอาระเบียนะครับอ่ะยังไงก็ติดตามรับชมไปด้วยกันนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ